ก็คุณจาตรีโพสต์แล้วครับก็วันที่ 22 กันยาครับที่ลุมพินีนะครับก็เป็นศึกใหญ่แน่นอนก็มาชมกันเยอะๆนะครับ
อืม
ผมเจอกับซูเปอร์เล็กสมดังรอคอยนะครับ ผมเป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยนะครับ
อืม
แล้วก็ประเดิมไฟต์10 ล้านไฟต์แรกด้วยครับ
อืม แล้วในอดีตที่ผ่านมาครับเคยขึ้นรายการกันกี่ครั้งครับ
เคยขึ้นรายการครั้งหนึ่งครับเป็นการที่ชิงคิกบ็อกซิ่งที่ผมแต่งงานและผมบาดเจ็บไป
ก็คือครั้ง อืม
แล้วก็ขอถอนใช่ครับ
ที่เจ็บ ที่เจ็บหลัง
ใช่ครับผม
แล้วก่อนหน้านี้เห็นกระแสว่าโอ้โหรถถังหนีซุปเปอร์เล็กนู่นนี่นั่น ตรงนี้เรามีความเห็นยังไงบ้างครับ
ไม่หนีนะครับ ไม่ได้หนีหรอกครับ
อืม
เพราะว่าค่าตัวมันเยอะ ใครจะไปหนีนะครับ
อืม
ก็มองให้ออกนะ
อืม
ชกมวยเพื่อหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว
อืม
ใครจะไปหนีนะครับ
อืม แล้วไฟต์นี้ชกกันน้ำหนักพิกัดเท่าไหร่ครับ
อ่า เป็นการป้องกันแชมป์อ่ามวยไทยครับ รุ่นฟลายเวทก็ร้อยสามห้าปอนด์
รุ่นฟลายเวท ก็คือว่าเข็มขัดของเรา
ใช่ครับผม
ซุปเปอร์เล็กมาเป็นผู้ท้าชิง
ใช่ครับผม
โอ้โห ต้องบอกว่าเกมนี้สนุกดูเดือดมาก
สนุกแน่นอนแล้วก็
แฟนๆ รอชมกันโอ้โห เกือบเกือบเกือบครึ่งประเทศอะ
ผมว่า
เกือบครึ่งโลกไม่ใช่ครึ่งประเทศ
ถ้าเอาเอาแค่ประเทศไทยเรานะ ผมว่าน่าจะลุมพินีน่าจะที่สนามไม่พอ
อืม
ต้องน่าจะไปเลื่อนไปจัดที่สนามหลวง คนเยอะมาก
อืม โอ้คนเยอะมากแล้วเราต่อยที่ลุมพินีนี่รายการ
คนเยอะแน่นอน
Fight Night หรือว่า ONE ลุมพินีหรือยังไงครับ
ก็น่าจะ ONE ลุมพินีนะครับ หรืออาจจะบวก ONE Fight Night เพราะว่ามันหนึ่งปีของ
อืม
ONE เนี่ยจะจัดนัดใหญ่อยู่หนึ่งครั้งเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจยังได้อ่าข่าวมาว่าแต่รอใบรายการชัวร์ๆรอใบรายการชัวร์ๆเขาทำเสร็จอีกครั้งแล้วคู่มวยแต่ละคู่มีใครบ้างนี่แค่คู่ผมคุณก็ร้อนแล้วแบบ
อืม อืม
ถ้าคู่อื่นนะผมคิดว่าในใจผมครับผมคิดว่าน่าจะมีไมกี้กับดิมิเทียสชกกันด้วยผมคิดว่า
ไมกี้ก็ก็คือนักมวยที่เพิ่งชนะไปเมื่อเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ครับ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  ผมว่ามีกติกากติกาพิเศษ
โอ้ต้องบอกว่า
mixed martial arts ผมว่าคู่นี้น่าจะมีด้วย
อืมแล้วหนักพิกัดร้อยสามสิบห้าปอนด์นี่รถถังมีปัญหาไหม
ไม่มีครับไม่มีครับสบายสบายครับได้ครับ
อืม
เดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมซ้อมช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็มี relax นิดหน่อยครับ ก็เดี๋ยวไปเร่งท้ายๆก็สักยี่สิบวันก็เต็มที่ครับผม
อืมแล้วตอนนี้สภาพร่างกายเป็นไงหลังจากที่ไปน็อกที่อเมริกากลับมาเนี่ยเราเราทำการไปซ้อมยังไงบ้างครับ
ก็ สภาพร่างสภาพจิตใจสภาพร่างกายก็ดีครับ เพราะว่าผมอยากชกแล้วด้วย เพราะว่ามันก็หยุดนานไปมันก็ไม่ดีก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นไฟสิบล้านแล้วเนี่ยผมก็อยากอยากอยากเอาอะก็คือนักมวยทุกคนมันถึงฝันนะดูว่าผมจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
อืม ก่อนอื่นเลยต้องถามเลยว่า ไฟท์ที่ผ่านมาครับรถถังค่าตัวสามสี่ล้าน แต่ไฟต์นี้มูลค่าศูนย์ถึงสิบล้านเป็นไฟต์แรกมีความกดดันอะไรยังไงบ้างครับ
กดดันไหมอะมันกดดันตรงที่ว่า มันกดดันตรงที่ว่าอ่าชกในไทย
อืม
ชกในไทยแล้วมันแบบมันป้องกันแชมป์แล้วมัน
อืม
มันก็ยากหน่อยแล้วก็เจอกับนักชกไทยนะก็
อืม
แต่ก็จะสู้เต็มที่ครับ ผมก็เต็มที่ครับแพ้ชนะเกมมาแต่ผมคิดว่า ผมต้องเอาให้สุดถ้าชนะผมก็ต้องเอาให้ผมให้ตายอะแค่นั้นเองครับ
อืม อืม
รถถังคิดว่าเกมบนเวทีจะออกมาในรูปแบบไหนครับ หลังจากที่ดูฟอร์มการชกไฟต์ล่าสุดของซุปเปอร์เล็กถือว่าโหดมากๆเลย
ก็ พี่ซุปเปอร์เล็กก็มีหลากหลายนะช่วงหลังๆเขาก็เดินมีเดินได้มีกล้าแลกกล้าบวกนะผมก็ ก็ถือว่าเขาแกแกพัฒนาในรูปแบบ ONE Championship ได้ดีมากๆนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เขาก็มวยไทยในพื้นฐานเขาก็เก่งมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วเก่งกว่าผมอีกตั้งแต่แรกๆเลยครับ
อืม
แต่ผมคิดว่าอยู่ที่ว่าใครพลาดใคร
อืม อืม
ถ้าพี่เขาพ่ายผมเขาก็มีสิทธิ์ร่วงได้
อืม แล้วหลักๆเลยที่เรากังวลกดดันอาวุธของพี่ซุปเปอร์เล็กเนี่ยเราเราคิดว่าอาวุธไหนที่เขาสร้างความหนักใจให้กับเรา
ผมคิดว่าอาวุธพี่ซุปเปอร์เล็กก็มีแค่ตีนขวาครับ
อืม
ชุดขวาครับเราเราถ้าเราเก็บได้ ผมก็คิดว่า เราน่าจะอ่าเอาชนะได้ถ้าเราเราวางแผนดีๆผมจะศึกษาในทุกๆไฟต์ของพี่แกครับ
อืม แล้วก็อาวุธเราแน่นอนนอกนอกจากความแข็งแกร่งแข็งแรงแล้ว
มีหลากหลายนะครับหมัดเท้าเข่าศอกมีครบครับ
ก็คือไฟต์นี้เป็นไฟต์ประเดิมสิบล้าน
ครับผม
ก็ต้องเอาให้เต็มที่
ใช่ครับผม
ความมั่นใจยังไงบ้างครับ อีกประมาณเดือนเศษ
ก็เต็มที่ครับ ก็ไม่ได้กลับมาชกไทยนานด้วยก็พี่น้องเยอะมากคงมาเชียร์ผมนะก็ก็ผมคิดว่าน่าจะเต็มสนามสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทย แล้วก็เป็นกำลังใจกับนักมวยไทยทุกคนด้วย ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ผมได้มาชกกับพี่ซูเปอร์เล็กที่เมืองไทยครับ
ๆอืมก็นี่
ย้อน ย้อนไปกี่ปีครับ หลังจากที่เหยียบเวทีลุมพินีครั้งสุดท้าย
โอ้โหลุมพินีครั้งสุดท้ายโอ้โหนานมากครับ นานมากจริง
ต่อยกับ ต่อยกับเพชรมรกตใช่ไหม
ใช่ครับเพชรมรกตตอนนั้นก็โอ้โหตั้งแต่อายุ
อืม เป็น ประมาณหกเจ็ดปี
ใช่ได้ได้ครับได้ครับโอ้โหก็ถือว่านานมาก
อืม วันนี้เป็นอีกอีกหนึ่งไฟท์ที่กลับมาชกในเวทีที่เราเป็นของคนไทยเลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ก็อีกเดือนเศษๆก็หลายคนสงสัยว่าที่ผ่านมาขึ้นรายการถอนบ้างแล้วมันไม่ใช่ไม่ได้กลัวนะ
ไม่ไม่ไม่ได้กลัวไม่
ก็คือมีอาการบาดเจ็บจริง ๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ฝากถึงแฟนๆที่รอเชียร์นะครับ
ก็ฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกับนักชกไทยด้วย แล้วก็ทุกคนเลย ไม่ว่าจะยังไง ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาไปสร้างชื่อเสียงกับประเทศชาติเรา ผมคิดว่ากำลังใจสำคัญที่สุดไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะ มันเป็นเกมกีฬาเราจะสู้ให้เต็มที่ทั้งคู่ครับทั้งผมและพี่สุภเล็กผมคิดว่าสนุกแน่นอน
ครับผมขอบคุณมากครับ ขอโชคดีครับผมครับ
ครับครับ